สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะวันนี้ก็มีสาระดีๆของวัตถุมงคลของหลวงปู่หลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับนะวันนี้ก็จะมาโชว์เหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะที่พี่ๆเพื่อนๆต้องคนเก็บนะครับนะเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่จะเป็นเนื้อหลักรองมาจากเนื้อเงินนะครับนะก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทั้งทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยทางช่อง YouTube นะครับนะพี่ๆท่านใดกดติดตามแล้วนะครับนะพี่ๆท่านใดกดติดตามแล้วนะครับนะผมจะแจกเหรียญมังกรบุรพานะครับนะของหลวงปู่บุญมานะครับนะรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มากมายประสบการณ์ของหลวงปู่บุญมาเลยนะครับนะนี่นะครับนะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมโปรโมทให้เลยนะครับนะว่าอนาคตดีนะครับนะอนาคตดีของเหรียญมังกรนะครับนะรุ่นนี้จะมีหลวงพ่อ หลวงปู่อุดมทรัพย์นะแล้วก็หลวงพ่อฝันเมืองแล้วก็เกจิอีกมากมายที่มาร่วมปลุกเสกสายหลวงปู่หมุนนะครับนะสายหลวงปู่หมุนนะครับนะนี่อีกรุ่นหนึ่งนะครับนะอันนี้ยังไม่แกะซีลนะให้เพื่อนๆนะครับนะกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะและให้ทายเลขสามตัวบนของรัฐบาลนะครับนะวันที่ สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะครับนะพิมพ์ใน Google ได้เลย พิมพ์ใน Google คำว่าลองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี หากฝากกดติดตามด้วยนะครับนะกดติดตามกดไลค์นะครับนะพี่เพื่อนเพื่อนจะได้เจอผมแล้วก็จุดตำหนิจ่ายตังต่างๆนานาของพระเกจิที่เราเล่นกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นสายหลวงปู่มาแล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อกล้วยหรือหลวงปู่ทิมหรือเกจิอีกมากมายนะครับนะเจอในกลุ่มหรือในเพจผมได้นะครับนะแค่กดติดตามกดคำว่าทั้งหมดนี่ครับนะแล้วก็กดถูกใจนะครับนะผมจะแจกให้สามรางวัลให้ทายได้คนละหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะทายได้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะทายได้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์พอแล้วก็สามท่านแรกที่ทายถูกผมจะแจกให้ทั้งหมดสามรายการนะครับนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือพี่ๆท่านใดนะครับนะสนใจอยากจะ บูชากับผมนะครับนะอยากแบ่งบูชานี่คือใบทำธุรกรรมของผมนะครับนะใบธุรกรรมของผมนะครับนะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่บุญมานะครับนะหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับนะพี่ๆท่านใดอยากได้รายการไหนไม่ว่าจะเป็นเสนเสมาก็มีนะครับเนี่ยนี่เหรียญเสมานะครับนะนี่คือเหรียญเสมานะครับนะเหรียญเสมาเลยนะครับนะเหรียญเสมาของหลวงปู่บุญมาชนะศึกนะครับนะแล้วหรือจะเป็นเหรียญเจริญพรก็มีนะครับนี่เจริญพรก็มีนะครับนะเหรียญเจริญพรนะครับนะนี่นะครับเจริญพรบนคนสู้ชีวิตนะครับหรือจะเป็นเหรียญพยัคฆ์ก็มีนะครับนะเหรียญพยัคฆ์ผมก็มีนี่ครับเหรียญพยัคฆ์เดิมๆจากกล่องนะครับนะนอนซีลเลยนะครับนะนี่นี่นะครับนะเหรียญพยัคฆ์นะครับนะประสบการณ์มากเลยนะครับนะประสบการณ์เยอะมากเลยหรือจะเป็นเหรียญนี่นะครับนะเหรียญแจกกฐินก็มีนะครับนี่ครับนะเหรียญหน้าปกนะครับนะพี่ว่า ประสบการณ์ทุกรุ่นเลยนะครับนะหรือจะเป็นเหรียญชนะจนบูรพาไร้พ่ายนะครับนะนี่ครับเราก็มี นะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาหาผมได้เบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดนะครับตามนี้เลยนี่นะครับนี่คือใบธุรกรรมผมผมโอนตังกับผมแล้วเจ้าผมจะส่งใบนี้ให้สำหรับคนที่จะโอนตังนะครับนะจะเป็นเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ผม แอล โอ เอ็น จี สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า หรือ คิว อาร์ Code ผมเลยจะเป็นผมกับลุงปูนมานี่คือบัญชีเดียวนะครับนะผมก็เป็นหัวศูนย์หรือหัวสายนะครับนะสายบารมีปู่ทิมของทีมงานชนะศึกนะครับนะที่พี่แพทกับพี่แพทพี่แพทกับพี่หนึ่งนะครับนะที่เป็นผู้สร้างนะครับนะพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนทักมาหาผมได้นะครับนะเบอร์โทรผมก็มีอ่ะวันนี้ผมจะบอกให้อีกรุ่นหนึ่งที่ สมควรน่าเก็บนะครับนะที่รอเวลาได้นะครับนะนี่จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่เป็นเหรียญอะไรเอ่ยนะครับนะเป็นเหรียญเนื้อเอ่อเนื้อนวะวินเทจนะครับนะหรือหล่อโบราณนะครับนะหล่อโบราณนะครับนะนี่ครับนะรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเนื้อนวะนะครับนะลองมาจากเนื้อเงิน สมัยก่อนนะครับนะผมบอกให้เลยว่าเนื้อนวะเนี่ยเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ดีมากนะครับนะเป็นที่ดีมากเพราะเกิดจากอะไรเกิดจากการหล่อหลอมเก้าชนิดนะครับนะหล่อหลอมเก้าชนิดเลยนะครับนะหลายเนื้อมากมารวมกันไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำไม่ว่าจะตะโลหะหรือจะเป็นแร่ดีบุกหรือต่างๆนานาคำว่าดีของเก้าชนิดนะครับนะมารวมการรวบปลุกเสกของเหรียญนวะนะครับนะผมบอกให้เลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าควรเก็บน่าควรใฝ่หานะครับนะผมผมบอกเลยว่าแล้วรุ่นนี้ผมบอกให้เลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทีมงานชนะศึกนะครับนะที่หนึ่งแปดริ้วหรือดาบดาบหนึ่งแปดริ้วหรือพี่แพทราชพฤกษ์นะครับนะเป็นผู้สร้างที่สร้างจัดสร้างรุ่นนี้นะครับนะจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้ผมบอกให้เลยแม้ว่ามีเยอะมากนะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างปี สองพันห้าร้อยสามหกสิบสาม นะครับนะนี่นะครับนะสามร้อยหกสิบสามนะครับนะที่พักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเดิมๆกล่องเดิมผมก็มีนะครับนะนี่ครับนะซีลเดิมๆเลยนะครับนะซีลเดิมๆเลยนะครับนะการเวลาก็ผ่านมานานแล้วนะครับนะพี่พี่ท่านใดสนใจข้างหลังเป็น หนุมานแปดกรนะครับนะแล้วก็ลงณชาลิติไว้ข้างล่างนี่ครับนี่ณชาณชาลิตินะครับเห็นไหมครับนี่ถือว่ากำกับมาอย่างดี นะครับนะ เมืองกบินเมืองหนุมานนะครับนะผมบอกให้เลยว่าองค์นี้นะครับนะเป็นห่วงตันนะครับนะเป็นห่วงตันไม่ได้ห่วงเจาะนะครับนะถือว่าน่าใช้นะครับนะแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แกะบล็อกของหลวงปู่ได้เหมือนมากนะครับนี่นี่ผมดูครับนะอันนี้ผมจะไม่ได้แกะผ่านซีลนะนี่นะครับนี่ดูความเนื้อความเข้มขังของเนื้อเห็นไหมครับนี่นะครับนะนี่ครับนะเนื้อนวะครับแล้วก็ต่อโค้ดสาราบัวใบไม้อยู่ข้างในด้วยนะครับนะแล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็นอ่านี่ครับหยดน้ำคดนะนะครับนะแล้วก็แล้วก็บอยไม้รัศมีนะครับนะนี่คือตัวโค้ดของทีมงานชนะศึกนะครับนะดาบหนึ่งแปดเลี้ยวหรือพี่แพทราชพฤกษ์นะครับนะอีกรุ่นหนึ่งที่ผมบอกให้เลยว่าอนาคตดีนะครับนะเพราะเป็นเหรียญนวะนะครับนะคำว่านวะนะครับนะผมบอกเลยว่านวะลองแค่จากเนื้อทองคำ แล้วก็เนื้อเงินแล้วก็มานวะนะครับนะผมบอกให้เลยว่าน่าควรเก็บมากนะครับนะผมบอกเลยแล้วว่ารุ่นนี้นะครับนะประสบการณ์เยอะมากนะครับนะประสบการณ์เยอะมากนะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับนะของทีมงานชนะศึกนะครับนะผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะทักมาหาผมได้นะครับนะ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ด นะครับนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม L O N G สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับนะก็ทักทายมาได้สนใจรายการไหนนะครับนะผมก็คือหัวศูนย์สายบารมีหลวงปู่ทิมรองนะครับนะคือรองเลยครับนะหรือพี่ๆท่านใดอยากจะเข้ามาชมนะครับนะ YouTube YouTube นะครับนะพิมพ์ใน Google เลยใน Google Map นะครับนะพิมพ์คำว่ารองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี ก็ได้หรือรองบารมีปู่ทิมนะครับนะผมลงในยูทางด้านทาง YouTube ด้วยนะครับนะ YouTube ผมนี่คือ YouTube ผมเลยนะครับนะก็พี่ๆท่านใดลองพิมพ์ใน Google ก็ได้ถ้าไม่ถ้าไม่เจอผมนะพิมพ์คำว่า รองบารมีปู่ทิมลองมากดติดตามกันดูนะครับนะนี่แล้วก็คำว่าทั้งหมดด้วยนะครับนะให้พี่เพื่อนๆลองกดติดตามด้วยนะครับนะวันนี้ผมจะแจกให้ทั้งหมดสามรายการพี่เพื่อนเพื่อนจะกดติดตามผมนะครับนะกดติดตามแล้วยังมีพระแจกให้อีกนะครับนะเป็นสามรายการเดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆมาให้พี่ๆเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวจะทำให้ทุกรุ่นของทีมงานชนะศึกจัดสร้างนะครับนะก็ฝากไปด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ทุกวันเลยว่าของทีมงานชนะศึกมีกี่รุ่นมีรุ่นไหนบ้างนะครับนะเรามาฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีปู่ทิมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะขอบคุณครับ